สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ ตีคอร์ดง่ายๆฝึกไปทีละท่อนนะครับก็นานๆถึงจะทำสักทีนะครับ ฝึกไปทีละท่อน คอร์ดที่ผมจะใช้เล่นในคลิปนี้ก็จะมี G B minor A minor D C และก็ E minor นะครับ ถ้าใครที่ว่ายังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับผมจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้ ก็กดไปดูกันได้นะครับเป็นลิงก์หัดจับคอร์ดสำหรับมือใหม่นะครับมีอยู่ทั้งหมด10คอร์ดนะครับ สำหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้ผมก็จะใช้เป็น2แบบเหมือนเพลงทั่วๆไปนะครับเป็นแบบ เต็มห้องแล้วก็ครึ่งห้องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเล่นเป็นเต็มห้องนะครับในเพลงนี้เต็มห้องก็คือตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับเป็นแบบนี้นะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงจะประมาณนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไป
ถ้าเธอแน่ใจแล้ว ว่าจะเลิกกับฉัน ฉันก็คงต้องยอมใช่ไหม
ประมาณนี้นะครับได้นะครับแต่ถ้าว่ามือใหม่บางคนที่ว่ายัง เปลี่ยนคอร์ดไม่ค่อยทันนะครับไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ เราก็ตีแค่ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ลงขึ้นก็ได้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลงเราตีแบบนี้ได้นะครับ ดูตัวอย่างเพลงสักนิดนะครับ
ถ้าเธอแน่ใจแล้วว่าจะเลิกกับฉัน ฉันก็คงต้องยอมใช่ไหม
จะประมาณนี้นะครับถนัดมากเลยนะครับเพลงของ หนุ่มกะลา มันก็จะออก ประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงที่ว่าผมถนัด ได้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด แบบเต็มห้องนะครับแล้วมันจะมีไอ้ ครึ่งห้องแทรกเข้ามาบางช่วงนะครับครึ่งห้องเราก็ตีลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด เราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ตี ยกตัวอย่างเป็น A minor กับคอร์ด D นะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงจะประมาณนี้นะครับตีลงไป2ครั้งแล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไป ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง ได้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดแบบครึ่งห้องครึ่งห้องนี้ถ้าว่าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเราก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับเราตีแค่ลง2ครั้ง ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลง ปกติแล้วมันจะเข้ามาแทรกประมาณ2คอร์ดนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเล่นเป็นเต็มห้องเหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างผมก็เล่นไป2รอบนะครับ A minor D A minor D อยู่อย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่ท่อนร้อง
แต่ก็เคารพการตัดสินใจ แต่ก็เคารพการตัดสินใจ
พอว่าเราเล่น A minor D เป็นครึ่งห้องพอเรามาเปลี่ยนเป็นคอร์ด G มันก็จะเล่นเป็นเต็มห้องเหมือนเดิมนะครับมันก็จะเข้ามาแทรกประมาณนี้นะครับประมาณ2คอร์ด หรือว่าจะตีเป็นไอ้ลง2ครั้งไม่ต้องใส่ลงขึ้นก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ
แต่ก็เคารพการตัดสินใจ
จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด ก็น่าจะได้นะครับ ทั้งเต็มห้องแล้วก็ครึ่งห้องเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนนะครับผมก็นานๆถึงจะทำทีละท่อนนะครับ ในเพลงนี้มัน ผมเล่นคีย์เดียวกับต้นฉบับเลยนะครับเป็นคอร์ดที่ว่าไม่ยาก ก็จะเป็นคีย์ ตรงกับของหนุ่มกะลาเลยนะครับ เราเริ่มต้นโดย คอร์ด G นะครับเพลงนี้จะไม่มี intro นะครับเป็น แต่ว่าเรา ก่อนที่เราจะร้องเพลง เราวนคอร์ดสักรอบก่อน เราสร้างความคุ้นเคยก่อน เราวนมีคอร์ด G B minor A minor แล้วก็มาจบที่คอร์ด G แล้วเราค่อยมาเริ่มคอร์ด G ใหม่ก่อนที่จะร้องเพลง เป็นแบบนี้นะครับ เราวนก่อนสักรอบ ให้มันคุ้นกับคีย์ร้องนะครับ
ถ้าเธอแน่ใจแล้วว่าจะเลิกกับฉัน
พอเรา วนคอร์ดจบ G B minor A minor แล้วมาจบที่คอร์ด G เราก็มาเริ่มที่คอร์ด G อีกห้องหนึ่ง ไอตอนเราวนคอร์ดเราก็พยายามนึกไอทำนองไปด้วยหรือว่าเราร้องในท่อนแรกไอกลอไปในใจนะครับเราร้อง นึกไปแบบนี้นะครับพอเรามาร้องเพลงจริงๆมันจะไม่ค่อยสะดุดนะครับ เราลงคอร์ด G ไปก่อนเราตีลงไปก่อน2ทีนะครับในเพลงนี้เราจะตีลงไปก่อน2ที โดยปกติแล้วเพลง ส่วนมากแล้วจะเป็นการตีลงไปทีเดียวแล้วเราร้องเพลงเลยแต่ว่าเพลงนี้เราตีก่อน2ที แบบนี้นะครับ
ถ้าเธอแน่ใจแล้ว ว่าจะเลิกกับฉัน
ได้นะครับ เราลงคอร์ด B minor ตรงคำว่าว่านะครับว่าจะเลิกกับฉัน เอามาอีกทีนะครับ ถ้าเธอแน่ใจแล้ว ว่าจะเลิกกับฉัน
ถ้าเธอแน่ใจแล้ว ว่าจะเลิกกับฉัน
แล้วก็มาลง A minor ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะตีลงไปก่อน2ทีเหมือนกันนะครับ
ฉันก็คงต้องยอมใช่ไหม
ไหมลงคอร์ด G นะครับ
ไม่
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G อีกห้องหนึ่งก่อนที่จะร้อง ถึงจะไม่เข้าใจก็ลงคอร์ด G ไปก่อน2ทีเหมือนกัน
ถึงจะไม่เข้าใจ ว่า
ว่าเราก็ลงคอร์ด B minor ตรงคำว่าว่า
ทำไมต้องจบ ว่าทำไม ว่าทำไมต้องจบ ว่าทำไมต้องจบ
ถนัดมากเลยนะครับเพลง ไม่รู้ว่า เสียงสูงยังไง ถ้าผิดพลาดยังไงก็ ขอโทษด้วยนะครับปกติมันก็ เพี้ยนเพี้ยนอยู่แล้วนะครับเพลงผมร้องไม่ค่อย จะตรงกับต้นฉบับเท่าไหร่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ถึงจะไม่เข้าใจ
ถึงจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องจบ
แล้วลง A minor ไปก่อน A minor ตรงนี้เราจะลงแค่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ร้องเพลง เป็น A minor ครึ่งห้องนะครับตรงนี้
แต่ก็เคารพการ
ลงคอร์ด D ตรงคำว่าการตีครึ่งห้องเหมือนกัน
ตัดสินใจ
ใจลงคอร์ด G คอร์ด G กลับมาตีเต็มห้องนะครับก็จะมีอยู่ A minor กับ D ตรงนี้นะครับที่ว่าเราเล่นแค่ครึ่งห้อง
ใจ ยังเหลือ
แล้วไปต่อในท่อนยังเหลือแค่สักนาทีหนึ่งไหมเดี๋ยวไว้เป็นท่อนหลังนะครับ ดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับผมก็ทำให้ดูไปแบบช้าๆนะครับ เริ่มจากลงคอร์ด G ไปก่อน2ทีแล้วร้องเพลงนะครับ
ถ้าเธอแน่ใจแล้วว่าจะเลิกกับฉัน ฉันก็คงต้องยอมใช่ไหม ถึงจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องจบ แต่ก็เคารพการตัดสินใจ ยังเหลือ
ยังเหลือเรามาลง A minor ตรงคำว่าเหลือนะครับ
ยังเหลือแค่สักนาทีหนึ่งไหม
ไหมลง D minor ครับ
ไหม เพราะฉั
ฉันลงคอร์ด C
น มีอะไรจะถาม
ถามลงคอร์ด D ครับ
ฉันยังคุย
แล้วไปต่อในท่อนฉันยังคุยเดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อนนิดเดียวนะครับท่อนนี้แค่4คอร์ดนะครับ มันอยู่แบบว่าร้อง ประมาณว่า คนละ feel กันเดี๋ยว ดูตัวอย่างในท่อนนี้ก่อน ยังเหลือ
ยังเหลือแค่สักนาทีหนึ่งไหม เพราะฉัน มีอะไรจะถาม ฉันยังคุย
คุยลงคอร์ด G ครับคอร์ด G ตรงคำว่าคุย
ฉันยังคุยกับเธอได้ไหม ยังเป็นเพื่อน
เพื่อนลง E minor ครับ
เพื่อนได้หรือเปล่า หรือวันไหนถ้าฉันเหงา
หรือวันไหนไหนลงคอร์ด C ครับ
หรือวันไหน ถ้าฉันเหงา ฉันมาหา
ฉันมาหาลง A minor A minor ตรงคำว่าหาตรงนี้จะเล่นแค่ครึ่งห้องนะครับ
ฉันมาหาเธอได้ไหม
ไหมลงคอร์ด D คอร์ด D ก็ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ
ไหมฉันยังโทร
ฉันยังโทรกลับไปเล่นคอร์ด G ตีเต็มห้องครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ ฉันยังคุยกับเธอได้ไหมเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ
ฉันยังคุยกับเธอได้ไหม ยังเป็นเพื่อนได้หรือเปล่า หรือวันไหนถ้าฉันเหงา ฉันมาหาเธอได้ไหม ฉันยังโทร
โทรลงคอร์ด G ครับ ฉันยังโทรลงคอร์ด G ตีเต็มห้องนะครับ
ฉันยังโทรหาเธอได้ไหม วันละครั้ง
ครั้งลง B minor ครับ หรือว่าถ้าใครจับคอร์ด B แบบไม่มีตัว M อยู่หลังคอร์ด B ธรรมดานะครับ ก็จับคอร์ด B ก็ได้นะครับ
วันละครั้ง หรือน้อยกว่านั้นก็ได้
หรือจะเล่นเป็น B minor ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเล่นเป็น B minor นะครับตรงนี้
วันละครั้ง หรือน้อยกว่านั้นก็ได้
ได้ลง E minor ครับ E minor ตรงคำว่าได้นี้จะเล่นแค่ครึ่งห้องนะครับ
ได้
ต่อด้วย D ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับ
ได้ แต่ถ้ามันดู
ดูลง A minor A minor กลับมาตีเต็มห้องนะครับ
แต่ถ้ามันดูเป็นการไปรบกวนใจ
ใจลงคอร์ด D ครับคอร์ด D ตรงคำว่าใจ
ใจ ก็คงแล้วแต่ใจ
ใจลงคอร์ด G ครับ
ใจเธอ
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G อีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปลงคอร์ด G ก่อนที่จะ ขึ้นในท่อนใหม่
ถ้าเธอถามตอนนี้ ฉันก็ยังไม่รู้
ตรงนั้น ตรงนี้มันจะเป็นคอร์ด G 3ห้องติดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อน ฉันยังโทรก่อน
ฉันยังโทรหาเธอได้ไหม วันละครั้ง หรือน้อยกว่านั้นก็ได้ แต่ถ้ามันดูเป็นการไปรบกวนใจ ก็คงแล้วแต่ใจ เธอ ถ้าเธอถามตอนนี้
เราก็มา ลงคอร์ด G ก่อนที่จะร้องถ้าเธอถามตอนนี้ พอเราจบคอร์ด G ไป2ห้อง
ก็คงแล้วแต่ใจ เธอ ถ้าเธอถามตอนนี้
เราก็ลงคอร์ด G ไปก่อน2ทีเหมือนกันนะครับตรงนี้ ถ้าเธอถามตอนนี้เราลงคอร์ด G ไปก่อน2ที คล้ายๆกับในท่อนแรกเลยนะครับ
ถ้าเธอถามตอนนี้ ฉั
ฉันเราลง B minor ตรงคำว่าฉัน
นก็ยังไม่รู้
แล้วลง A minor นะครับ ลง A minor ไปก่อน2ทีเหมือนกันนะครับ
จะใช้ชีวิตยังไงต่อไป
ไปเราลงคอร์ด G นะครับ คอร์ด G ตรงคำว่าไป
ไป
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G อีกห้องหนึ่งนะครับก่อนที่จะร้องน่าจะเริ่มจากศูนย์เราก็ลงคอร์ด G ไปก่อน2ทีเหมือนกันนะครับตรงนี้ ก่อนที่จะร้องน่าจะเริ่มจากศูนย์
น่าจะเริ่มจากศูนย์เ
เริ่มลง B minor นะครับ
ริ่มจากไม่เหลือเธอ
แล้วก็ลง A minor นะครับก่อนที่จะร้องหัดอยู่คนเดียวให้ชินให้ได้ตรงนี้เราจะลงแค่ทีเดียวนะครับลง A minor เราจะลงไปก่อนแค่ทีเดียวนะครับไม่เหมือนกับท่อนอื่นนะครับท่อนอื่นจะลงไปก่อน2ทีนะครับแต่ท่อนนี้เราจะลงแค่ทีเดียว
หันอยู่คนเดียวให้ชินให้ได้
แล้วลงคอร์ด G ตรงคำว่าได้
ได้ ยังเหลือ
แล้วก็ไปกลับไปซ้ำยังเหลือแค่สักนาทีหนึ่งไหมนะครับ เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ได้นะครับไม่งงนะครับตรงอื่นมันจะ ตีลงไปก่อน2ทีแต่ว่าพอหัดอยู่คนเดียวให้ชินให้ได้ตรงนี้เราจะตีลงแค่ทีเดียวนะครับแต่ถ้าเราจะตีลงไปก่อน2ทีก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเรา จะร้อง เราจะร้องแบบนี้นะครับ
หัดอยู่คนเดียวให้ชินให้ได้
ได้เหมือนกันนะครับ
เริ่มจากไม่เหลือเธอ หัดอยู่คนเดียวให้ชินให้ได้
มันจะร้องประมาณนี้นะครับถ้าเราลงไปก่อน2ที แต่ถ้าเราลงไปก่อนทีเดียวก็
หัดอยู่คนเดียวให้ชินให้ได้
จะประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับไปซ้ำ
ยังเหลือแค่สักนาทีหนึ่งไหม
เดี๋ยวเราดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ
ถ้าเธอถามตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ จะใช้ชีวิตยังไงต่อไป น่าจะเริ่มจากศูนย์เริ่มจากไม่เหลือเธอ หันอยู่คนเดียวให้ชินให้ได้ ยังเหลือแค่สักนาทีหนึ่งไหม
ก็จะกลับไปซ้ำ ตรงที่เดิมเลยนะครับก็จะซ้ำมา จนถึง
แต่ถ้ามันดูเป็นการรบกวนใจก็คงแล้วแต่ใจเธอ
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ จบในแบบสไตล์ของผมนะครับ
ก็คงแล้วแต่ใจเธอ
แล้วเราก็ต่อด้วยคอร์ด G อีกห้องหนึ่งตรงนี้ก็คงแล้วแต่ใจเธอเราลงคอร์ด G ตรงคำว่าใจ
ใจเธอ
แล้วลงคอร์ด G อีกห้องหนึ่ง
แต่ถ้ามันดู
แล้วก็มาลง A minor ตรงแต่ถ้ามันดูเราจะซ้ำแต่ถ้ามันดูเป็นการรบกวนใจแต่ถ้ามันดูเป็นการไปรบกวนใจก็คงแล้วแต่ใจเธออีกเที่ยวหนึ่งนะครับเราจะจบแบบนี้นะครับ
แต่ถ้ามันดูเป็นการไปรบกวนใจ ก็คงแล้วแต่ใจเธอ แต่ถ้ามันดูเป็นการไปรบกวนใจ ก็คงแล้วแต่ใจเธอ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้นะครับสำหรับ แล้วแต่ใจเธอของหนุ่มกะลา เป็นเพลงที่ถนัดมากนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย